สองจำเป็นต้องเลี้ยงเจ้าที่หรือไม่ เลี้ยงแล้วโตไหม <laughs> ต้องถามงี้นะ เลี้ยงแล้วโตไหม กินจุไหมเล่า เออ มีกี่ขาเจ้าที่นะมีกี่ขา มีกี่แขน ชอบอะไรชอบแกงส้มหรือชอบแกงคั่ว หรือชอบก๋วยเตี๋ยว อ่ะ ตรงนี้ต้องการจะประชดว่ามีหรือ เจ้าที่ นะแต่ถ้าว่าจะโดยโวหารของคนที่เขาเรียกทั่วไปว่าเจ้าที่แต่พระก็พอจะเข้าใจนะถ้าจะทำความเข้าใจถ้าไม่แกล้ง ไม่แกล้งสำนวนจนเกินไป หมายถึงใคร ตรงนี้ต้องบอกว่าหมายถึงเจ้าของที่เก่า ที่ตายไปแล้ว มนุษย์ที่เคยเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้น และตายไปแล้ว ไม่มีสิทธิไม่มีกรรมสิทธิ์ ในที่ดินตรงนั้นแล้วในทางโลก แต่ด้วยมโนกรรมนี่อันนี้แหละ ด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตคุ้นเคยอยู่กับอะไร ก็จะติดใจอยู่กับสิ่งนั้น ที่ดินนี่แม้คนเรานี่ มอบกายถวายชีวิตเพื่อจะมีที่อยู่ที่ทำกินที่อาศัยใครมีที่ดินมากนั่นแหละเอาไว้คุยแข่งกันได้เลยว่าเรามีฐานะ เรามีหลักฐาน เพราะฉะนั้นที่ดินนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณที่ไม่รู้อะไรเนี่ย ยึดติดได้ง่าย จึงมีผีเจ้าของที่ดินเนี่ยรุ่นแล้วรุ่นเล่า อยู่ในที่ดินของตนตรงนั้น ทั้งทั้งที่ว่าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมือไปแล้ว นู่นเนี่ยที่ตรงเนี้ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านู่นแล้ว อืมจนกระทั่งมาถึงรุ่นเรารัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยเปลี่ยนเจ้าของมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่คนที่จะเป็นเจ้าของอยู่เดิมมันอาจจะยังคิด ยึดติดอยู่ในที่ดินตรงนี้ที่ฉันที่ฉันที่ฉันนาฉันไร่ฉันสวนฉันบ้านฉันเคยอยู่ตรงนี้ จิตตายแล้วไปไม่เป็น ห่วงทรัพย์ที่เคยมีเพราะไม่มีคนผู้บอกทาง ไม่มีคนชี้ทาง ก็เลยเป็นจิตวิญญาณของพวกเปตาชน นี่นะจัดเป็นพวกนี้นะเป็นเปตาชนคือเป็นเปรต สมัยมีชีวิตเรียกว่าประชาชน พอตายแล้วถ้ายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ใน ที่ตรงนั้นอยู่ในบนโลกใบนี้เรียกว่าเปตาชนหรือว่าเปรตนั่นเอง ที่เขาเรียก มนุษย์สเปโตเนี่ยเนี่ยเปรตพวกนี้แหละเปโตเนี่ยเปรต เพราะฉะนั้นก็เลยยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนี้ ในเมื่อยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนี้เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เราเลี้ยงด้วยอะไรเอาอาหารไปเลี้ยงเอาของกินไปให้เอาเสื้อผ้าไปให้ใส่ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้เพราะไม่มีกายหยาบ เปลี่ยนประเพณีแล้ว การกระทำของเรามันเป็นประเพณีของคน ที่กระทำต่อสิ่งที่มีรูปร่างตัวตนนะดังนั้นก็เลยว่าเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์สิ นี่ถ้าจะเลี้ยงต้องเลี้ยงด้วยการอุทิศบุญ เรามาทำคุณงามความดีอะไรก็ตามแต่ ขออุทิศผลของกรรมดีนั้น เพราะขออุทิศความดีทั้งหลายที่เราก็ได้กระทำแล้วนั้น ให้แก่ เจ้าที่ทั้งหลาย คือจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่มายึดมั่นถือมั่นอยู่ในที่ดิน ทั้งหลายเหล่านั้น จริงๆนั้นไม่เฉพาะที่บ้านเราด้วยนะ อย่างที่เราให้อุทิศส่วนบุญกันเนี่ยมาเนอะมารับกันทั่วไปนะโอ้โหทั่วไปหมดเลยใช่เฉพาะที่แปลงนั้นโฉนดนั้นแค่เพียงไร่หนึ่งหรืองานหนึ่งหรือแค่เพียงไม่กี่ตารางวาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราอุทิศอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละคือการเลี้ยง เลี้ยงจิตวิญญาณ หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเหล่านี้ให้ได้รับบุญกุศล จะได้ไปเกิดไม่ต้องมาเฝ้าอยู่ที่ดินตรงนั้นเพราะการที่ได้เป็นเจ้าที่อยู่ตรงนั้นต้องถือว่าเป็นผลเสีย ไม่ใช่เป็นผลดี อืมเพราะจิตยึดติดเลยไม่ไปเสวยส่วนของคุณงามความดี อาจจะเคยทำความดีเอาไว้บ้าง อาจจะเคยใส่บาตรพระอาจจะเคยสวดมนต์กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า ไอการสรรเสริญการใส่บาตรการทำทานตรงนั้นสามารถจะทำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาได้ แต่เขามามัวติดใจว่าที่กูที่กูของเราของฉันอยู่อย่างนี้ก็เลยไม่ไปจนกว่าจะมีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเช่นพวกเราทั้งหลายหรือพระเอาเอาพระมีศีลหน่อยมันจะได้เชื่อถือได้ เอาไปชี้แจงให้ฟังที่เรียกเขาว่าเอาไปเทศนั่นแหละ พอไปเทศนั้นผีฟังรู้เรื่องว่าโอ้ไอเรายึดติดตั้งนานว่าเฮ้ยงั้นไม่อยู่แล้วว่า ไปแล้วเนี่ยพอไปก็หลุดเลย หลุดจากการเป็นเปรต ที่เฝ้าเฝ้าทรัพย์เขาเรียกผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็เรียกหลายสำนวนอันเดียวกัน เป็นจิตวิญญาณประเภทนี้มาเกิดอยู่เพราะฉะนั้น การเลี้ยงของเราจึงไม่เกิดผล ไม่เกิดผล เลี้ยงด้วยอาหาร ต้องเลี้ยงด้วย บุญบอกบุญให้ แล้วก็อย่าบอกนะ คอยดูแลรักษาที่ดีนะอย่าให้ใครมาลุกมาล้ำโอ้อย่างนั้นถ้าเรียกว่ายึดเลยดึงเอาไว้อีกแน่ฉันจะไปแล้วเชียวลูกมันบอกให้อยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อน เฝ้าบ้านนะพ่อเฝ้าบ้านนะแม่โอ้ทุกวันนี้ผีปู่ย่าตายายเฝ้าบ้านให้นะเป็นอย่างนั้นอันนั้นนะผิดนะ ผิดไล่ท่านให้ไปเกิด อย่าให้มาอยู่